เด็กคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้วิชาต่างๆนะคะ เรามายกมือขึ้นขอดุอากันก่อนนะคะ ดุอาเพิ่มพูนความรู้อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะรอบบิชรอฮลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมาวารซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดนีอิลมาวารซุกนีฟะฮมา อามีน โอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
คุณครูณัฐวาค่ะ
คุณครูฟาดีละค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะครูนัทสัปดาห์นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง รู้จักสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้ออะไรเอ่ยครูนัท
วันนี้เรามาในหัวข้อเรื่องชื่อและลักษณะของสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะคุณฟ้า
ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเรามีอะไรมาฝากเด็กๆไหมคะครูนัท
เรามีบทเพลงน่ารักน่ารักนะคะพร้อมภาพประกอบมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมเอ่ย
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะครูนัท
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
1 2 3
สองสาม พระ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
อาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
แก้มแดงแด
แก้มแดงแด
งแต่งตัวทาแป้งโผล่มา
ง แต่งตัวทาแป้งโผล่มา ตอนเช้าตรู่
เช้าตรู่ ยู
ยู
ฮู
ฮู พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง
แก้มแดงแดง
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหน
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู
ู
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ค่ะ เพลงที่จบลงไปนั้นนะคะ ก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะคุณนัท
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งตรงกับภาพด้านหลังของเราเลยเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า
อ่า
วันนี้ครูฟ้ากับครูนัททำไมถึงมีรูปดวงอาทิตย์มาฝากเด็กๆด้วย ถ้ารู้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวครูฟ้าจะอธิบายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะเป็นสิ่งที่ต้องการการเจริญเติบโตนะคะ ต้องการอาหารในการดำรงชีวิต ก็ได้แก่คน พืช และก็สัตว์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการการเจริญเติบโตค่ะ ไม่ต้องการการหายใจด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการอาหารด้วยนะคะ ได้แก่น้ำ ดินหิน
อื
และก็ทรายใช่ไหมคะคุณนัท
ม ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
รวมถึงของใช้ต่างๆด้วยนะคะ รอบตัวเด็กๆเด็กๆลองมองสิคะว่าข้างๆเด็กๆมีอะไรบ้าง โต๊ะ เก้าอี้ ปลอกหมอน หรือแม้แต่ของใช้ต่างๆในห้องน้ำหรือในครัวในห้องนอน ก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมคะครูฟ้า
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูฟาติมาคะเราจะมีรูปภาพนะคะของสิ่งไม่มีชีวิต เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงสร้างขึ้นมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อันรูปแรกเลยนะคะคุณนัทก็คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ดวงอาทิตย์เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะคุณนัท
ไม่มีชีวิตค่ะ
ดวงอาทิตย์เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ไม่ต้องการการเจริญเติบโต ไม่ต้องการอาหารและไม่ต้องการการหายใจด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
รูปต่อมาคือรูปอะไรคะคุณนัท
ก้อนเมฆค่ะ
ค่ะ ก้อนเมฆก็เหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ค่ะ รูปต่อมาล่ะคะคุณนัท
รูปนี้เด็กๆต้องมีอยู่ในบ้านแน่ๆเลย รูปเก้าอี้ค่ะ
เก้าอี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งของใช้ที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆด้วย ดวงอาทิตย์ ภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ยคุณนัท
Sun ภาษาอังกฤษดวงอาทิตย์ Sun ค่ะ
ซันนะคะ รูปต่อมาล่ะคะคุณนัท
ก้อนเมฆ cloud ก้อนเมฆ cloud ค่ะ
ค่ะ เด็กๆออกเสียงตามได้เลยนะคะ รูปต่อมาล่ะคะคุณนัท
เก้าอี้ค่ะ chair เก้าอี้ chair เก้าอี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณนัทกับครูฟ้าก็มีคำถามมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ใช่ไหมคะคุณนัท
ใช่แล้วค่ะ เป็นคำถามในบทเรียนที่เราเพิ่งได้เรียนกันไปนะคะ คำถามแรกเลยค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ คิดว่าสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้าง สิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะอย่างไรบ้างค่ะ
ครูฟ้าอธิบายไปแล้วนะคะ เด็กๆลองมองรอบตัวเราเลยนะคะว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างและมีลักษณะอย่างไร ใบง่ายๆเลยนะคะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตคือไม่มีการหายใจค่ะ และก็ไม่ต้องการอาหารในการเจริญเติบโตด้วย ใช่ไหมคะคุณนัท
ใช่แล้วค่ะ คำถามที่2นะคะ เด็กๆคิดว่าตัวเด็กๆเองเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตคะ
เอ๊ะตัวเราเองเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่านะ
เอ๊ะ คุณฟ้าเราต้องการอาหารไหมคะ
ต้องการค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่กินอาหารเราก็จะไม่มีแรงเลยใช่ไหมคะคุณนัท
เอ๊ะ โอ้ เราจะหิวใช่ไหม แล้วเราต้องหายใจไหมคะ
ใช่ค่ะครูฟ้าก็จะหิวด้วย
เราต้องหายใจไหม
เราต้องหายใจค่ะ เพื่อเอาออกซิเจนนะคะ เข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราเองก็ยังจะมีการเคลื่อนไหวนะคะ ในอิริยาบถต่างๆ ในการกระทำต่างๆด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเราเองเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเอ่ย
เด็กๆอย่าลืมร่วมตอบคำถามนะคะ แล้วส่งคำตอบของตัวเองนะคะ เข้ามาในคลิปของคุณครูได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูนัทกับครูบดิละต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ